เมนูจะแนะนำวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมเรียกก๋วยเตี๋ยวพุงแตก หน้าจริงของก๋วยเตี๋ยวก็จะมีแค่เส้นกับถั่วงอก แล้วก็ทำน้ำราด แต่คลิปนี้ผมจะทำพิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับ โดยการที่จะทำเส้นห่อไข่ เพื่อจะให้ดูน่าทานมาก เราก็จะมาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ เส้นใหญ่ ผมใช้ขีดครึ่งของก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับจานหนึ่ง ส่วนถั่วงอกก็อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กรัม ผมใช้หมูสับกับหมูชิ้นครับ หมูสับก็จะทำให้ข้นหน่อย แล้วก็หมูชิ้นก็จะเป็นคำเป็นชิ้นเวลาทานนะครับ ส่วนพริกกระเทียมนี่เราจะเอาหมูไปผัดครับ เพื่อสร้างความเผ็ดให้กับก๋วยเตี๋ยว ส่วนผักก็จะมีขึ้นฉ่ายต้นหอมผักชีฝรั่งถั่วป่นตั้งฉ่าย กระเทียมเจียว อันนี้ผมจะผัดเข้าไปเลยกับเส้นนะครับ กับน้ำ ส่วนไข่ไก่ผมใช้สองฟอง ผมจะผสมแป้งลงไปเพื่อจะให้ไข่มีความกรอบนิดนึง จะไม่นิ่ม ความหวานก็จะเป็นซอสผัดไทยที่ผมนำมาผสมด้วย เราก็จะมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก็จะผัดเส้น ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยครับให้หอม อันนี้จะผัดแยกไว้ต่างหากก่อนนะครับ เส้นใหญ่ เดี๋ยวเราก็จะมาทำ ห่อไข่นะครับ ต้องให้แห้งนะครับ อันนี้เป็นสูตรของโบราณจริงๆ ก็ ลงไข่ที่ อย่าเพิ่งใจร้อนรีบไปเร็วนะครับเพราะว่าไข่กับกระทะยังไม่ติดกัน จะทำให้ไข่มันลื่นได้ เราก็ต้องคอยไปเรื่อยๆถ้าเห็นว่าติดแล้วก็เร็วได้ครับ แต่ถ้าเห็นยังไม่ติดก็อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวไข่มันก็จะย่นลงมา ครับ นี่เราก็ น้ำมันลงขอบหน่อยถ้ากระทะเทฟลอนแล้วจริงมันก็ไม่ติดครับแต่ความหอมของของไข่จะไม่ค่อยมี สูตรโบราณนี้ อร่อยกว่าครับ ก็หยอดน้ำมันนะครับตรงไหนมันยังยังไม่ไม่พองขึ้นก็เดี๋ยวจะติดกระทะ โอเคครับ เอาเส้น ที่เราผัด วางเลยครับ แล้วไปไว้ที่จานนะครับรองด้วย ถั่วงอก เดี๋ยวจะไม่เร่งไฟมากหรอกครับเพราะว่า ตัวดูดไม่ได้เปิดควันมันจะขึ้นเยอะหน่อย พริกกระเทียมลง แล้วตามด้วยหมู สับกับหมูชิ้นเลยครับ ก็จะ ถ้ามันน้อยเกินไปก็เพิ่มใหม่ได้ครับ ครับ ซอสผัดไทยสามช้อน เดี๋ยวสูตรซอสผัดไทยผมเขียนไว้ให้ข้างล่างแล้วนะครับ ตามด้วยชูรส ชูรสนี่ขอสักครึ่งช้อนครับ แล้วก็น้ำปลาสักครึ่งช้อนกับซอสปรุงรส น้ำพริกเผา สักครึ่งช้อนครับ เป็นหน้าก๋วยเตี๋ยวผัดราดนะฮะ พุงแตก ก็จะมีความเผ็ด แล้วก็ นมครับ เอาใส่ไปได้เลยครับอ่ะ เพิ่มสีสักนิดนึงนะครับ น้ำพริกเผาไม่ค่อยมีน้ำมัน ตามด้วยนี่เลยครับ ถั่ว กับหน้าก๋วยเตี๋ยว จะไม่เอาโรยครับผัดเลยดีกว่าแล้วก็เอาไปราดเอา